มืออย่ามือ
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนพี่รอเพื่อนก่อน
แพ็คก่อนนะแพ็คก่อนก่อนแพ็คก่อนอย่าเพิ่งนะขึ้นไปแพ็คขึ้นไปแพ็คฮัลโหล
ข้างหลังใครเหมือข้างหลัง
ใครวะน่ะ
ก่อนแพ็กกันก่อนได้ยินเปล่า
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นไปขึ้นไปเป็นไร
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมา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 
โทษโทษโทษนวดไว้นวดกลางไว้มึงนวดไฟกลางไว้ปืนนวดไฟกลางปืนนวดไฟกลางปืนนวดไฟกลางมันปืนปืนนวดไฟกลางมันให้ ปืนนวดไฟกลางปืนนวดไฟกลางปืนปืนนวดอีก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 
นวดไปก่อนนวดไปก่อนปืนนวดไปก่อนนวดปืนนวดไปก่อน
ไปนวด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 ไป
นวดไปก่อนชนเลยชนเลยชนเลยมึงเอาเพื่อนไหวดึงเพื่อนไหวดึงเพื่อนไหวเพื่อนหายห้าดึงเพื่อนไหวดึงเพื่อนไหวเพื่อนหายห้า
เพื่อนหาย โดนนะเดี๋ยวกูดึงต่อ
เอาศพกลับบ้านเดมอนมึงเอาศพกลับบ้าน
ดึงศพมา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 ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากมึงชุบเลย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 มึงไหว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 ไหวชิวไหวชิวไหวชิวน้องไหวชิวไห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 วกูเบรกให้กูเบรกให้กูเบรกให้
กูสองรอบอ่ะ
ยิงไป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 ไหวไหวมากไหวมากไหวมากไหวแล้วไหวแล้วคืนแล้วคืนแล้วน้องคืนแล้ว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 ปืนสายล้มปืนสายล้ม
ไอ้ไอ้สองปืนซ้ายคนนึง
ยิงไปเอาศพไป ปืนสายล้มอีก
เล่นไป
ปืนสายล้มสอง
ปืนปืนผมถึงบ้านมันมีปืนปืน
เพื่อนเด้มึงดึงเพื่อนเด้มึงดึงเพื่อนไหวเด้มึงดึงเพื่อนไหวเด้มึงดึงเพื่อนไหวเด้ดึงเพื่อนไหวเด้ ขวาล้ม
ล้มอีก
ล้มอีกล้มอีกไหวแล้วไหวแล้วน้องคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วไหวชิวไหวชิวไหวชิวมึงดันแบวเพื่อนดิมึงดันแบวเพื่อนดันแบวปืนดันแบวปืนมัน
ปืนมาปืนดันมา
ดัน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 
ดันขึ้นไปปืนโอบขึ้นไปปืนปืนมึงฟังกูโอบขึ้นไป
ไม่ได้มันมันไม่
มึงเล่นมีดอะไรมึงเนี่ยมีดถึงปืนแล้วไอ้เหี้ยเอาไม่ได้ตัวตลกไอ้ควาย
สวยเอาศพปืน
ธรรมดาเกิน
อีโมไม่เป็นเหรอมึงอ่ะ
เอามานี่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  เอาศพปืนมานี่
ดำรีบซ้ำน้องไอ้ดำรีบซ้ำ
ซ้ำปืนซ้ายหน่อย
เฮ้ยอย่าไปศพในไฟดิพี่
หมดซะนะไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยมากสวยมาก
ปืนข้างหลัง
ล้มล้มไอสัตว์ล้ม
ดิมึงอะไรจะเย็นดิ
กระจอกไอ้น้อง
ตัวตลกไอ้เหี้ย
คินคินเล่นแบบคินคิน
สบายไหวชิวเลยไหวชิวแล้วมึงไหวแล้วมึงไหวชิวเลยมึงไหวชิวเลยฮะ
ผมต้องด่า
เหี้ยอะไรนะตะวะตับเมียตะวะฉันต่ำเหี้ย แล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะเรื่องกูอ่ะเรื่องกูไอ้เหี้ยเรื่องกูอ่ะ
มึงแพ้อะไรมึงแพ้อะไรมึงแพ้อะไรแพ้เหี้ยอะไรตัวตลกแพ้เหี้ยอะไรไม่ตัดอีกอ้าวเสียงหายโง่ควาย
ไอ้เหี้ยนี่
ต่อยมัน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 พอต่อยมันพอต่อยมัน เดี๋ยวหาว่ารังแกไอ้เหี้ย
ไอ้ควายมึงมานี่ดิมึงมีอาการหรอไอ้สัตว์
กตันยูมึงระวังไมค์มึงด้วยนะเสียงมึงอะ
ลุ่มทำไมเนี่ย
ตัวตลกไอ้เหี้ยไอ้พวก ไอ้พวกจนไอ้สัตว์ เหี้ย
ฟังเลยพี่
พวกจนไอ้สัตว์
โคตรตอแหล
ไอ้เหี้ยกระตอก
ว่าจะด่าแม่ง
ไอ้เหี้ย
ตอแหลหน้าด้านๆเลยทุเรศ
ตอแหลจริงๆก็ตอแหลจริง
มึงจะตายกันหมดไอ้สัตว์กูบอกเลย
ระวังเรื่องคำด่ากันด้วยนะพี่เดี๋ยวโดนอะไรกัน
วันนี้ฝั่งพี่เอาสกอร์เท่าไหร่ครับอ๋อห้าศูนย์
เหี้ยจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย เล่นอย่างนานในสัตว์ไอ้รออย่างนานเล่นแป๊บเดียวกูจะรั่ว พักก่อนเลยไอ้เหี้ยพวกจนไอ้เหี้ยจนจนต้องมาเป็นโจรมาขโมยทุเรศไม่มีปัญญาหาเองเหี้ยทุเรศ
มันติ่มเว้ย
ตัวตลก
รอบนี้คนมาก็ใครต้องโอ้โห
นี่มันเศษขยะ อีกอตตัวโง่ตายเหรอ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งให้กูให้กูรอเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยเล่นแป๊บเดียว
จ่อไอ้สัตว์
แถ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 สีข้างถลอกหมดแล้วตัวตลก
ไอ้คนนั้นใครคนนี้ใครคนนี้ใคร
เหี้ยเอ้ยขยะชิบหาย
ออกออกออกมาออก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 
คู่กรณีแตก
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อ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 ยให้หมอไปให้หมอออกมาออกมาออกมา
ออกเลยออก
ออกมาออกมามายืนตรงนี้เลยอย่าไปยืนตรงรถออกมาตรงนี้ ออกมาน้อง เฮ้ยออกมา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 
เล่นตัวยืนนะเล่นตัวยืนก่อนนะเล่นตัวยืนก่อน
ถอยหลังถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเห็นป่ะเพื่อนลงแล้ว
มันมันไม่กล้าดันหรอกมันมันโดนนวด ข้างหน้ามันโดนนวดข้างหน้ามันโดนนวด
เยอะนะ
เดี๋ยววิ่งบังปืน
เดี๋ยว
สองวิ่งบังปืนนะ
นวดหน่อยนวดอีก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 
มันชนแล้วมันชน
ชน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 
ชนดิชนชน
ชนเลยชนเลยดึงศพมา
พลาดเข้าไฟตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เยอะ
เพื่อนตายโหลโหลเพื่อนตาย
เยอะ
ดึงเพื่อนไหวมึงดึงเพื่อนไหว
โดนยิงโดนยิง
ดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วย
ดึงเพื่อนไว้ดึงเพื่อนด้วย
ปืนปืนเขาอยู่ขอบนะ
เพื่อนหายดึงศพเพื่อนดึงศพ
ดึงเพื่อนหน่อยเดี๋ยวมา
มึงกลืนแล้วน้องมึงกลืนแล้วมึงกลืนแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ปืนปืนเขาอยู่
หายเพื่อนนี่บอหายแปดบอหายแปด
ผมนะ
ปืนขวาโม่โม่ขวาโม่ตายโม่ตาย
พี่ชายไม่เข้าไปเล่น
เอาโม่หน่อย
เขาไม่ได้ครับประกาศไปแล้วผมมาไม่ทัน
ว่าศพนั้นชุบยัง
อ๋อ คุณมาไม่ทันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
หนูนึกว่าพี่ชายไม่เล่น
ชุบโม่หน่อยดีใครอยู่หลังบ้านเนี่ยชุบโม่หน่อย
อันนี้ก็ต่อให้สองคนครับ
อยู่ตรงตีนอยู่ตรงตีน
อ๋อต่อให้สองคนเลย
ใช่ใช่
เราไปเยอะนะ
ไอเด้งศพนะ
ลมเยอะนะ
เหมือนมาเชียร์กับป้าหนู
ดึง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 
เพื่อนหายนะเพื่อนหายหลายคนนะเพื่อนหายหลายคน
น้องในวอลนะขึ้นมาเนี่ยในวอลนะขึ้นมาอีกนะขึ้นมาอีก
ใช่
เอาศพเอาศพไปเอาศพไป
มาหน่อยดึงศพมาหน่อยเยอะๆเลย ไปเล่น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 ปล่อย
หลังบ้านเลย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หายเยอะนะเอาเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหาเพื่อน
เพื่อนหน่อยนะแบบเพื่อนหายเยอะ
มารีเพื่อนขึ้นมาเดมอน
ปืนปืนมึงฟังปืนมึงถอยมาเล่นตรงรถมึงฟัง
เอาไว้ตัวเสียงที่พูดเดมอนกลับบ้านมาดิเสียงมันโคตรตัวตลกอ่ะ
ไปค่อยๆดันไปเคลียร์เป็นโซน
ไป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 
ฟีดหน่อยฟีดหน่อยล้มอยู่หลังบ้านมันเนี่ย
มึงไหวมึงไหวมึงไหวน้องมึงไหวมึงไหวมึงโฟกัสไฟกลางมันมึงไหว
น้องขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
เพื่อนหน่อย
ทะลุมาอยู่ทะลุมาอยู่
ได้ศพเยอะมากได้ศพเยอะมากย้ำได้ศพเยอะมาก
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ทะลุถึงแล้วทะลุถึงแล้วทะลุถึงแล้วชุบอยู่ชุบอยู่ชุบเพื่อน
ไปถึงเพื่อนนี้ตรงกลาง
ปืนนวดไปปืนนวดไปปืนนวดไป
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
ปืนปืนปืนสูงไปปืนสูงไปปืนกลับมาน้องปืนกลับมา
บ้านมันแตกบ้านมันแตกนะบ้านมันแตก
ไหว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 
โทษโทษ
ไหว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 คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
ฮัลโหลช่วยน้องแตงทำศพคนหนึ่งได้ไหม
กูทำอยู่ปืนลบ
ไหวแจ้งไหวดูเพื่อนด้วยนะเพื่อนหายจำนวนเยอะ
ขาได้หน่อยขาได้หน่อย
ไหวชิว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 วอมึงยี่สิบบวกมึงไหวแล้วมึงคืนแล้วน้องเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆเล่นคินคีนเล่นง่ายๆเล่นคินคีนน้อง
ทะลุมันจะทะลุมันจะทะลุมันจะทะลุไหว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 
ถอยรับปืนถอยรับ
ถอยถอยถอยกลับมารับถอยกลับมาเหยียบศพปืนถอยกลับมาเหยียบศพย้ายมาถึงบ้านย้ายมาถึงบ้านปืนถอยกลับมาที่รถ
ปืนถอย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 น้องปืนถอย
แก้หน่อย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 โดนแก้หน่อยโดนยิง
บ้านมันแตกแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วมัน
แล้วเละแล้วเละแล้ว
บอสบอสอยู่ไหนบอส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 กลับมาหลังบอสบอสฟังบอสบอสกลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านมาช่วยโยกศพมาช่วยโยกศพลงมาให้ลึกกว่าเดิมตอนนั้นใกล้พ็อปเกิน
ดึงศพกันไปด้วยมึงดึงศพกันไปด้วยนะ
ศพบ้านมันนะกักศพบ้านมันนะ
กักศพบ้านมันไหนวะ
บ้านมันอะไรบ้านเรากักได้เยอะแล้ว
บ้านเราดีบ้านเราบ้านเรา
เรากักเราเยอะกว่าพี่ตอนนี้เราเยอะกว่าเขาหายหมดแล้วเรากักไหน
มึงเอามากักเนี่ยมากักบ้านเราเนี่ย
อย่าเพิ่งโลกกัน
ไม่คือเน้นกักบ้านเราเว้ย
มึงถอยกลับมารับได้แล้ว
มึงไหวชิวแล้วมึงไหวชิวแล้วน้องมึงไหวชิวแล้ว
หน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
ศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยที่กักอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยช่วยกันดึงหน่อยสองศพนั้นน่ะ
หน่อยฮัลโหลมันเกิดบ้านเราฮัลโหลบ้านเรามึงฟังเสียง
วันนี้หนังเหนียว
จะวิ่งไปบ้านเรา
เหนียวมาก
วิ่งไปเขาจะวิ่งไปวิ่งถึงตรงกลางแล้ว
ฮัลโหลมึงฟัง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 กูมึงฟังมึงฟังมึงฟังกลับมาเหยียบศพมึงฟังกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพมึงฟังกลับมาเหยียบศพ
ลบ ลบลบเดี๋ยวซ้ำให้ลบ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 เดี๋ยวซ้ำให้ลบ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 
เนี่ยเนี่ย
ดูนี้ศพกูดูนี้เนี่ยคนดูดิ
จัดเลย
กระจายเสียงไม่ได้
กลับบ้านกลับบ้าน
เดมอนมึงจะแย่งกันตี
ล้นล้นศพกลับมาฟังฟังล้นศพกลับมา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 ฟังฟังใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นล้นศพลงมาล้นศพลงมา ล้นศพลงมาล้นศพลงมาล้นศพ
ใครไปชุบคอเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นคีนคีนน้องเล่นคีนคีนเล่นคีนคีนมึงเล่นมึงล้นศพลงมา
เยอะแล้วศพสิบ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยล้นศพลงมาล้นศพลงมาล้นศพลงมามึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว
พอพอไปเลยไปเลยเดี๋ยวต่อให้ไปเลยไปเลย
ชิวมาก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 
เพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะ
ชิวมากชิวมากมึงถอยเลยมึงถอยเลยมึงมึงล้นศพลงมาพอ
มันเหลือตัวเดียวต่อยมันเลยต่อยต่อยมันถ้ามันเหลือตัวเดียวอะ
มาดิพี่
ศพทิ้งไว้ใกล้ๆเดี๋ยวผมต่อให้
เหลือคนนึงนะเหลือคนนึง
ใกล้ๆเดี๋ยวผมต่อให้ไปเลย
เฮ้ยพี่เจ้าพี่ป๊อกพูดอันนั้นมันมันได้เหรอวะพี่
ขนมกี้ใครข้างหน้า
ครับอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ
โฟกัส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 ขึ้นไปโฟกัสขึ้นไปขึ้นไปโฟกัสโฟกัสโฟกัส
เดมอนเดี๋ยวเราประกาศนะคะ
ครับผมครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเราประกาศนะขึ้นไปแพ็คขึ้นไปแพ็คขึ้นไปแพ็ค
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าเหม่ออย่าเหม่ออย่าเหม่อ
ขึ้นไปแพ็ค
หัวดำนะ
โตโต้น้องเลิกเลิกเลิกตอบฉันน้องโบโต้ ตัวน้อง ขึ้นไปน้องขึ้นไปขึ้นไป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 อย่าเหม่ออย่าเหม่อไว้
ขวายิงก็หวังผลนะ
ไม่ต้องดัน
เริ่มแล้ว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 ขึ้นมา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 
ขึ้นมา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  รู้พอยนะรู้พอยนะรู้พอยนะดึงศพนะดึงเพื่อน
พายุพายุพายุช่วยดึงศพนะพายุ
เขาดันช้านะเขาดัน
ดึงศพดึงเพื่อนไวๆแค่นั้นแหละมึงชนะ
เขาจะเล่นติดรถเขาเขาจะเล่นติดรถเขา
อย่าวิ่งแว้นอย่าวิ่งแว้นกันเยอะดิพี่
จะตามแผนนะเขาจะเล่นติดรถมัน
ไม่ไม่ไม่ต้องแว้นแล้วก็ได้นะยืนนิ่งๆให้เพื่อนยิงก่อน
นิ่งเลยยืนนิ่งๆไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงฟังมึงฟังปืนมึงฟังมึงฟังมึงยังไม่ต้องยิงก็ได้ถ้ามันไม่ดันมึงไม่ต้องยิงปล่อย ปล่อย
ปืนล้มหมดเอาเลยนะถ้าปืนล้มหมดเข้าเลยนะ
มึงโฟกัสแค่ปืนก็ได้ทางนั้นนะอะ
สเนลสเนลก็ได้สเนลมันไม่ถึง
เขาน่าจะขับเพื่อนไกลนะเขาน่าจะเอาเราไปกักไกลนะ
ปืนซ้ายล้มหนึ่ง
มันมันจะเล่นรับนะเราดันสุดเลยไหมวะพี่
ถ้าดันดันดันให้สุดก็ได้ดันให้สุดก็ได้ปืนนวดไปก่อนอย่าพึ่ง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 ฟังฟังอย่าพึ่งปืนนวดไปปืนนวดปืนนวดไป
ฟังให้ผ่านนะฟังให้ผ่านนะ
ปืนนวดไปปืนนวดไปปืนนวดไปก่อนปืนนวดไป ปืนนวดไปปืนนวดไปปืนนวดไปมึงอย่ายืนนิ่งมึงอย่ายืนนิ่งมึงอย่ายืนนิ่ง ปืนนวดไปก่อนปืนนวดไป
อย่าเพิ่งห่วงด่านะเว้ย ถ้าด่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูด่าเองไม่ต้องด่าหรอกเดี๋ยวกูด่าเอง
ขึ้นไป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 
อย่าเพิ่งแหลมไปอย่าเพิ่งแหลมกลับก่อน
ขึ้นไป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 ปืนนวดไปอีกปืนนวดไปอีกชนชนมึงชนชน
ทะลุบ้านมาทะลุบ้านมาไปไปเว้ย
เพื่อนตายเพื่อนตายหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อย
ปืนล้มปืนล้มฝั่งขวาปืนล้มฝั่งซ้าย
ต่อศพกูไปดิต่อศพมาต่อศพมามันล้มเยอะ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 มาก
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ใจเย็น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 
ต่อศพไปต่อศพ
ใจเย็นใจเย็นเล่นยิงคีเล่นยิงคีเล่นง่ายๆเล่นยิงคีเล่นง่ายๆเล่นยิงคีเล่นง่ายๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยสบายมากชิลมากน้องไม่มีอะไรเลยน้องไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเพื่อนหายสี่เองสบายมากน้องเล่นชิวๆเล่นคีนคีนมึงได้ใจดิเมื่อกี้กูไม่อยู่มึงได้ใจดิมึงได้ใจเปล่าไอ้พวกโง่มึงได้ใจเปล่าฮะฮะตัวตลกมึงได้ใจเปล่ากูไม่อยู่เนี่ยเมื่อกี้กูไม่มีกูไม่อยู่นะไม่มีคนคอไฟนะเมื่อกี้มึงรู้ปะมึงรู้ไหมมึงไม่ไหวเลยนะมึงจริงๆมึงไม่รู้เลยเหรอฮะไอตัวตลก
เอาปืนตรงรถให้หน่อยดิปืนอยู่ตรงรถอ่ะ
แก๊งมันกากมันจะไปไหวเฮียอะไรล่ะมีเฮียอะไร
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
ไอ้ควาย
ไม่มีอะไรเลยแลมแลมไปวันวัน
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกู
แลมแลมไปวันวัน
คมกว่าเอ่อโคตรมึงอยู่ไอ้กระน้องเหี้ย
หลังปีเลยปีจริง
เงียบทำไมเนี่ยมึงเงียบทำไมมึงพูดดิมึงเงียบทำไมเนี่ยฮะพูดหน่อยมึงมีเสียงปะเนี่ยบอกกูยังไม่ถึงยี่สิบเลย
เดี๋ยวพี่ให้รู้สึกมันไปไหนอีหน้าอีหน้าอีหน้าเชี่ยนี่ไม่ตายหน้าเชี่ย
เปิดล้อมเปิดล้อม
น้องหลบหลบหลบเฮ้ยหลบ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 ขอขอขอ
พายุพายุพายุเอาศพไปพายุพายุเอาศพไปพายุเอาศพที่พี่ไปน้อง
ไม่ทำมาแม่ควาย
เอาไปหน่อย
กูไม่ได้ยิงเหี้ยอะไรเลย
เล่นตลกปะเนี่ยเล่นตลกปะเนี่ย
ดึงดันมาเอาศพเพื่อนหน่อยดันมาเอาศพเพื่อนหน่อย
ชิวมากชิวมากชิวมากเล่นคีนมึงมึงคิดว่ามึงมีภาพเหรอกูถามจริงฮะคิดว่ามีภาพหรืออะไรมีภาพเหรอหรืออะไรฮะ
มีปืนไหมเนี่ย
มันไม่มีภาพอะไรเลยตัวตลกมึงมาซ้ำดิเนี่ยหลังรถเนี่ยเนี่ยตัวนึงเนี่ยเนี่ย
มาซ้ำควายหลังรถนี้ซ้ำควายหลังรถ
มีปืนไหมจักทำอะไรวะพวกตัวตลกไอ้เหี้ยพวกจนพวกจนต้องไปเป็นโจรพวกจน
นอกจากปากมีเหี้ยอะไรดีต้องไหว
หน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ดึงมันดิดึงมันดิดึงมันดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเพื่อนก็อยากด่าเว้ยชุบเพื่อนมาด่ามันหน่อยเว้ยพวกตัวตลกไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยจักมันมาทำทรงเยอะทำปากดีพวกตัวตลกไอ้ควายแพ้มอะไรแพ้มอะไรแพ้มเหี้ยอะไรแพ้มเหี้ยอะไรแพ้มเหี้ยอะไรดิ้นรนไหล
พูด
ดิ้นรนไหลดิ้นรนไหลดิ้นรนไหลฮะแหกปากทำไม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 แหกปากอะไรมึงแหกปากอะไรมึงแหกปากอะไรฮะแหกปากทำไมมึงข้างเหรอลมบ้าหมูเหรอหรืออะไรฮะไอ้ปัญญาอ่อนโอ้
โอ้จะเล่นกับพวกกูกี่รอบกี่รอบก็แพ้พวกกู
หมัดก็พอละมั้งหมัดก็พอละมั้ง
พี่พูดมากแต่พี่ทำไม่ได้
อ่ะแล้วใหม่เป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรฮะ
แถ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 อยู่ชั่วโมงครึ่งไอ้เหี้ยสุดท้ายมาจมกองตีนกูนี่
โอ้ฟอสรักเพื่อนแต่เพื่อนไม่มีแต่คนตอแหลไอ้เหี้ยไม่มีใครรัก
ไม่ตรง
ตอแหลทั้งนั้นไอ้เหี้ย
จะหลุดมันจะหลุดด่า
เหมือนมึงยื้อเวลาแพ้ไอ้เหี้ยมึงดึงเวลาไป
เวลาเวลา
เวลาแพ้
ข้างเลยมึงข้างเด็มึงข้างเด็มึงมึงมึงเอามึงต่อยไอ้เหี้ยข้างนี่ดิมึงต่อยลมบ้าหมูนี่ดิมึงต่อยมันดิมึงต่อยมันดิมึงต่อยลมบ้าหมูนี่ดิมึงต่อยมันดิมึงต่อยมันลุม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 ต่อยมันเออลุมต่อยมันอ่ะ
มีอะไร
โอ้ยอมแล้วยอมแล้วไม่สวนแล้วยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วไม่สวนแล้วยอมแล้วไม่สวนแล้ว
ศูนย์รวมพวกตอแหล
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
มารวมตัวกัน
ใครบ้างนอกจากแก๊งใหม่วะกูถามจริงนะไอ้สัตว์กูไม่ขายอยู่แต่แรกอะไม่ขายอยู่แต่แรกแต่แรกไม่จบอยู่แต่แรกไม่จบอยู่แต่แรกไม่จบอยู่แต่แรกหรอ
ก็ชนะแก๊งมึงทำไมอ่ะก็ชนะแก๊งมึงทำไมไม่ชนะแก๊งไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ชนะแก๊งมึง
กูกากูกา
เออเออ
ไอ้ควาย
อ๋อฮะเออเออเออใหญ่
ตัวมากไอ้ควาย
ฮะเออเออใหญ่
มึงกูชนะใครบ้างก็ชนะแก๊งมึงไงโง่ไอ้เหี้ยทำไมมึงโง่จังวะไอ้เหี้ย
เป็นไรเป็นไร
ไอ้สมองไม่มีอะไรอย่างไอ้ควาย
ฮะสมองมึงอะดิไอ้เหี้ยตัวโง่เลยนะ
ตัวโง่เหี้ยอะไรมึง
ฮะเป็นไร
เพื่อนเพื่อนฟัง
พูดอะไรไม่ได้หรอพูดอะไรไม่ได้หรอพูดอะไรรับไม่ได้หรอพูดอะไรรับไม่ได้หรอ
อย่าหาพูดสิตัวเอง
มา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 เขาหน่อยครับเขาไม่มีชุดใส่นะครับ
ฮะเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเหี้ยเอ๋ไอ้สัสฮะโง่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  ไล่แก๊งอะไรหรอ ไล่แก๊งอะไรหรอไอ้เอ๋เป็นอะไรให้
ไว้เพื่อนลุงด่าเนาะโอ้คิดได้วะ
เป็นเอ๋หรอ ควยอะไรล่ะเป็นควยอะไร
เงียบหน่อยเงียบหน่อยมีเสียงดิมีเสียงต่อมีเสียงต่อแหกปากต่อแหกปากต่อแหกปากเร็ว
ไอ้ลุงหมดเหี้ยอะไร
แหก
ฮะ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 เป็นไรเป็นไรเป็นไร
สี่พวกกูเลยขับเดินไล่
ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้
ตัวโง่
ตัวตลกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนตัวตลกอ่ะเหมือนมันแสดงละครลิงไอ้เหี้ย
บัฟมันตัดเลยว่ะพี่ไฟนะ
โอ้ก็ยืนก็ยืนอยู่ไอ้เพื่อนโดนด่าคิดได้
ไฟที่แล้วอ่ะมันไม่มีกูกูจะบอกให้ว่าไฟที่แล้วมันไม่มีกู เออ มึงคิดว่ามีภาพเหรอไอ้ตัวตลก
ไฟที่เราไม่ครบหรอก
ออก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 
ไอ้บ้านอยู่ไหนวะ
แพ็คหน่อยขึ้นไปแพ็คหน่อยขึ้นไปแพ็คขึ้นไปแพ็คขึ้นไปแพ็คไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทขึ้นไปแพ็คโบ๊ท โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
sorry sorry
นะของเหมือนเดิมนะ
อะไรน้องกด
อย่าพึ่งนะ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 
อย่าประมาทนะเว้ย
สวยมากกว่าเดิมครับไป
ประมาทมึงอย่าประมาทกันนะ
อีจานเลยนั่นแหละ เออกินแซ่วันนี้วันนี้ ฟอร์
อย่าพึ่งนะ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 
ไอ้กินเนี่ย
ปืน
ไหวแล้วอยากเปิด
ยัง
เริ่มแล้ว
เล่น ดันดันเลย
ปืนนวดไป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 ก่อนปืนนวดไปก่อนปืนล้ม ปืนนวดไปก่อนปืนนวดไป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 ชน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 มึงชน
ชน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 
ชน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 
ศพมาดึงศพไม้กูศพไม้กู ศพไม้กู
ดึงศพมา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 ดึงศพเพื่อนมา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  ดึงศพเพื่อนมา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 
เอาปืนไม่ได้ผู้หญิงกันไม่ได้
ยิงมันยิงมันดิ
คนรู้ไปเฮ้ยมีคนรู้ไป
ซ้ำดิซ้ำหลังบ้านเองใจเย็น
เฮ้ยจริงด้วย ลูกสูงอ่ะ
มึงดึงศพเพื่อนมาดิมึงดึงศพเพื่อนไหวดิมึงศพเพื่อนไหวดิมึงดึงศพเพื่อนมาเฮ้ยมึงเอาเพื่อนก่อน
เพื่อนหาย
เกิดนะ
ยิงนี่หน่อยอีนี่หน่อยดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
มึงเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาดึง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 ศพเพื่อนมามาซ้ำข้างหลังดิมาซ้ำข้างหลังคนหนึ่งดิมาซ้ำข้างหลังคนหนึ่ง
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนอ่ะ
เล่นดีๆกูนอนนานมากเลย
ล้มซ้ำซ้ำซ้ำล้มล้ม
จุบเพื่อนจุบเพื่อนจุบเพื่อนไหวไหวไหวชิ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 วไม่มีอะไรเลยเนี่ยปืนทะลุทะลุมาเนี่ยมันปืนมาเสิร์ฟปืนมันมาเสิร์ฟปืนมันมาเสิร์ฟฮัลโหลมึงเอาปืนดิปืนมันมาเสิร์ฟ ตลกไอ้เหี้ยดันมาทำเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรบทเหี้ยอะไร
แม่มีอะไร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 
เหี้ยอะไร
แม่มีอะไรควายแม่มีอะไร
เหี้ยโง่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 
ทำอะไรมึงทำอะไร
เหี้ยโง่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 ไอ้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 โง่ ไอ้โง่ตายเหี้ยอะไรโง่ไอ้โง่
บ้านเราเยอะนะ
ดึงศพมาดึงศพมาชิวชิวมาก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 ปืนมาเสิร์ฟชิวมากปืนมาเสิร์ฟชิวมาก
เล่นให้มึงชุบไป
ไอ้โง่ไอ้โง่
มึงซ้ำดิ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 พอต้องซ้ำดิ ไหวชิวเลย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 ตัวตลกชิวเลยชิวเลยชิวเลย
ไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่
ฮัลโหลมึงกลับมามึงกลับมาฮัลโหลกลางไฟมึงฟังกูกลางไฟมึงฟังกูมึงกลับมา มึงกลับมามึงกลับมาเหยียบบ้านมึงกลับมาเหยียบบ้านมันมาเสิร์ฟมึงกลับมาเหยียบบ้าน
มึงดึงศพมากักบ้านมันได้นะเว้ย เอาศพมันมากักบ้านมันดิเอาศพ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ป๊อกไม่ฟังกลับมาเหยียบบ้านกลับมาเหยียบบ้าน
มันทำได้ทำได้
กลับมาเหยียบบ้าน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 มึงฟังกูกลับมาเหยียบบ้านมันไม่ไหวแล้วกลับมาเหยียบบ้าน มันเหลือแค่สองสามตัวเองตัวตลก
เองวางศพเลยวางศพเลยต่อให้
เฮ้ยหิวจังเลย
เดี๋ยวมึงเหลือไว้ตัวหนึ่งนะเหมือน
เฮ้ยใครหลุดเปล่า
ขอกินกิมจิก่อน
ไอ้มึงมึงต่อยมันมึงต่อยมันตัวสุดท้ายมึงต่อยมันมึงต่อยมันมึงต่อยมันไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรมึงต่อยมัน มึงต่อยมันมึงต่อยมันมึงต่อยมันพอมึงต่อยมัน
มึงนวดมันมึงนวดไปเรื่อย
เออมึงต่อยมันเลยมึงต่อยมันเลยมึงต่อยมันเลย
โซฟอสมึงรักกันไม่จริงหรอกเพราะว่าแกงมึงมีแต่คนตอแหลไอ้เหี้ยไอ้ควายแกงก็รักเพื่อนเหี้ยอะไรมึงมีแต่คนตอแหลไอ้เหี้ยตัวไอ้ควายสัตว์ไอ้แกงกาก
ไอ้นี่หมูไหมอเล็ก
เอามาเชได้ปะ
ฮัลโหล
ต่อยไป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 
เหี้ยไปต่อว่านะไอ้ควาย
เออต่อยไปต่อยไปเออต่อยไป
มึงขจัดจริงๆไอ้เหี้ยมึงขจัดจริงๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยตายรอแตงด้วยรอแตงด้วยรอแตงก่อนขอขอขอต่อยด้วยขอต่อย
มึงไอ้ควายเหี้ยต่อไอ้เหี้ยโก
มึงมีอะไรวะ
ถึงว่า
มีอะไร
ไอ้เหี้ยพัดหน่อยนะ
แล้ว
ถือปืนนะ
ป่าไอ้ตัวไหนมันตอแหลป่าไอ้ตัวไหนมันตอแหลไอ้เหี้ยป่ามึงตอแหลมึงตอแหลไอ้ควายเหี้ยต่อ
บ้านแตกง่ายปืน
เหี้ยไอ้แก๊งจนไอ้สัตว์แม่งไม่มีปัญญาปลูกเองต้องมาปล้นทุเรศ
นี่มันแก๊งขยะ มันตายแล้วนะมันตายแล้วนะมันตายแล้วนะ อย่างเว้ยอย่างเว้ย
เขาพัดยัดจะยังสะดุ้งไอ้โปโต้สะดุ้ง
ยิงมันแล้วก็ลุมด่าแม่งไว้ไหมไอ้คนน่ะ
เออก็ดีนะเออก็ดีนะก็ดีนะเออก็ดีนะ
พี่ใช้สกิน
เอออ่ะเออก็ดีนะเออเป็นความคิดที่ดี
ไม่ทำหนูด่าควายไม่ทำหนูด่าควาย
ด่ามันเว้ยมันโง่
ไอ้ท้ายตารางเว้ยท้ายตารางเว้ย
เฉย
โอ้โดนต่อยตายสบาย
ไอ้ควาย
เอามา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 น้องเอามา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 เอาศพไปไว้เอาศพไปไว้ให้แล้วก็ออกมาเอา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 มา
เข้าแล้วขอชุบ
เอามาครับเอามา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 
ชุบไปเชน
เอามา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 
อยากเห็นเอฟเฟกต์อ่ะ
เอามาเอ้ยระวังตีโดนหมอระวังตีโดนหมอนะ
ลุงจอนลุงจอนจากที่มีคนเกลียดลุนอยู่แล้วตอนนี้น่าจะเพิ่มเป็นสิบเท่าอ่ะ
มีแต่คนรักพี่พี่จอน
แต่แก๊งนี้เขาตีทุกวันจริงนะ
เหี้ยมึงจำ
แต่แปลกตรงที่เรารู้ทุกการเคลื่อนไหวแก๊งนี้นั่น นั่นรู้ทุกการเคลื่อนไหวแก๊งนี้ด้วยนั่น
หลังบ้านมันด่าแต่
ใครผับมึงเลิก
กูเนี่ย
เอฟซีพี่ผัดแบบ
เออจริง
พี่ไรลัก
มันต้องปั่นประสาทมันด้วยมันถึงจะเล่นไม่ออกไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเอาอย่าเอาไปเทียบอย่าไปเทียบถึงขนาดไรลักษณ์เลยครับ
เอ็งตาโหดจัดอะ
ครับ
ครับ
โคตรไทยพี่บัตร
เงียบดิป๊อกเงียบดิ
เงียบดิ
อู้ใจเย็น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 สภา
ครับครับไปครับ
เสียงคือขอความร่วมมือนะ รอบนี้นะ ไม่เอาแบบ
โอเค
ไม่เอานะโอเคไหมเอานี้นะ
สภาสภาเหมือนผมหูดับเลยครับ สภา
สภาได้ยินสภาปรับเองมึงนะโอเคไหม
ไม่ไม่ได้ยินเสียงสภาเลยครับ
ไม่ได้ยินนะฟังนะเราไม่ตอบไปนะให้ให้ให้เกียรติสภาหน่อย
ไม่ตอบไม่
เวลานี่คือสภาต้องการแค่ว่าให้เขาผ่านไปเฉยๆแค่หนึ่งนาทีตรงนี้โอเคไหม
โอเคครับผม
สภาได้พูดอะไรหรือเปล่าครับไม่ได้ยิน
เราเงียบนะครับเดี๋ยวสภาก็ไปบอกเขาเหมือนกันโอเคไหม
ทุกคน ทุกคนเงียบเลยนะเงียบครับเงียบนะเงียบนะครับให้เกียรติสภานะครับให้ให้เกียรติสภานะครับเงียบนะครับฮึบ
เฮ้ยเงียบเงียบให้เกียรติสภาหน่อย
ฮึบ
ฮึบได้ก็ฮึบนะกูไม่ฮึบ
ไปลมมา
เฮ้ยลมอะไรกูเตะความ
เงียบทุกคน
กั้นหายใจ
หายใจไม่ออกแล้วหายใจไม่ออกแล้วฮึบฮึบฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้ก่อนเงียบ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 นะเงียบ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 
อีแจ็คมีเสียงวะอีแจ็คมันมีเสียง
ดีเดินชนรถ
ด่าไปก่อนใครนะ
ไม่รู้ไม่ได้ฟังใครเลยด่าไปก่อน
เย้ยแม่งด่ามีดไก่รอกูมีวุฒิก่อนนะไอ้เหี้ยจับแม่งด่ากูเจ็บนะไอ้สตีน
เขายังไม่หมด
หมอเขาแคสเหรอ
เขาแค่เหรอ
เกือบละเกือบละ
เกือบซวยเหี้ย
ไอ้จี้มันจี้มันอีกจี้มันอีกเมื่อกี้มันพูดมันจะหลุดหลายรอบแล้วจี้มันจี้มัน
นี่นะครับพายุใครเข้าครับฮัลโหลพายุใครเข้าครับฮัลโหล
พายุเข้าวะเนี่ย
พายุเข้า
เฮ้ย
ไอ้แล้วมันคอนเพื่อนกูเข้าข้องอะไรอะฮะมึงจบหัวเปล่าข้องเปล่าอย่าอย่าอย่าพอพอพอ
นั่งเล่นเกมนอกบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย
มึงว่าน้องกูเกินเนี่ย
เอ้ยฮัลโหลมึงมึงมึงทำอะไรมึงไม่เหี้ยมันรำคาญ
เออพอแล้วบอส
เอาไว้ป่าภาษา
บอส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 เก็บเก็บเก็บไว้ใช้กับมันพอบอสขึ้นมาเล่นไฟหน้าพี่พอน้องมามามา
นั่ง เล่นเกมเอาดอ
บอสบอสขึ้นมาเล่นกับพี่ขึ้นมาเออ
ดีจัดเลยอะ
โอ้โหแมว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 บอสบอสเดี๋ยว
คนเดียวเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอย่ากระเติก
มันโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนโดนโดนไอสัตว์
โดนโดนโดน
ไม่ผมรับไว้ผมปิดมันล้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรับแทนเดี๋ยวกูรับแทน
มึงฟังมึงฟังนะมันมันโดนไอ้นี่มันแจ้งอยู่แล้วมันแจ้งทุกอย่างมันเอาทุกเม็ดมันเอาทุกดอกแน่นอน
เริ่มไฟนะคะ
เวลาตาบอดล้มไม่ต้องกลัว
ราคาใหม่บอสไว้
ไม่เอาอันนี้มันไม่เอากูดาว
แบบนี้จะโดนแจ้งบุญไหมใช่ไหมโดนโดนโดน
จอมเฮียอะไรแม่งเหลือแค่ไฟเดียวไอ้เฮีย
เดมอนพร้อมยังจ๊ะเขาเล่นเลยนะเขาเล่นเลยนะมามามา
แพ็คเลยแพ็คเลย
เคยกินชาอยู่อ่ะ
คือลูก
ขึ้นมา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 
มันเอาหมดอ่ะจริง
มันไม่เอาคูดาวพร้อมเล่นอ่ะ
ไฟสุดท้ายแล้วไฟสุดท้ายแล้ว
ไอ้เจ้แล้วหนักๆเลยไอ้เฮียแล้วเนี้ย
ของคีนนะอย่าประมาทนะขอห้าศูนย์คีนคีนนะ
ไอ้บอสอ้าวแฟ
เฮียหัวหนูจะแตกแล้วเนี่ย
เริ่มแล้ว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 
ประกาศยุติแล้ว
เริ่ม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 
ดีเอ็มเคลื่อนที่จัด
มันไม่รู้หรอกว่าไม้ใครถ้ามัน
เลยนะตามหัวตามมาเลยนะ
โอ้ตา
เหมือนเดิมนะแผนเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะไฟหน้าเหมือนเดิม
เลยเหรออันนี้ลูกไว้นะ
เดินเลยเฮียฉันต่ำอยู่ไหนวะเฮียฉันต่ำอยู่ไหนวะ
ชนเลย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 
อย่าประมาทอย่าประมาทหยิบเพื่อนด้วย
เพื่อนหายสองเพื่อนหายสองเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อย
จะโดนปืนแก๊งตัวเองยิง หลัง
เล่นกับเพื่อนหน่อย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 
กูซ้ำไม้เดียวโดนกูซ้ำไม้เดียวอีควาย
แล้วมันล้ม
ดึงเพื่อนไวน้องดึงเพื่อนไวดึงเพื่อนไวดึงเพื่อนให้ไวกว่านี้ดึงเพื่อนให้ไวกว่านี้ดึงเพื่อนให้ไวกว่านี้น้องดึงเพื่อนให้ไวกว่านี้ชิวมากชิวมากชิวมากไม่มีอะไรเลยปืนล้มกลางไอ้ตรงรถมันชิวมากชิวมากชิวชิวไหวชิวเลยไหวชิวเลย clean clean เลยน้อง clean clean ไม่มีอะไรเลยจัก
ไปเล่นไป
แต่มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจจากไหนกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ตังตังตัวนี้เกิด
ล้ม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 
นี่เกิด
ขออนุญาตเปลี่ยนไม้ว่ะไอ้เฮีย
ดึงศพมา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 น้องดึงศพมาดึงศพมามาดึงศพมาดึงศพมาชิวชิวเนี่ยชิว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 เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆเล่น clean clean ตัวตลกก็คือตัวตลกไอ้เหี้ยการละครการละครที่อะไรการละครที่อะไรให้ปัญญาอ่อนมึงการละครเหรอนี่ไงโดนเดะปัญญาอ่อนไอ้โง่ไอ้เหี้ยตัวทุเรศควายเหี้ยมานั่งแซมแลมอยู่ตั้งแต่สองทุ่มให้กูเล่นสี่ทุ่มโอ้โหแล้วยังจะมาขออีกห้าทุ่ม
แก๊งก็กระจอกแก๊งอย่างกะโหลกกะลาเลยเนี่ยตามหาได้ตามข้างทางไอ้เหี้ยตามหาขยะ
ประเด็นคือไม่ตอแหลทั้งแก๊ง
ตอแหล
รอยเหี้ยอะไรอ่ะรอยเหี้ยอะไร
เป็นตัวเหี้ยตอแหลเหี้ยอะไรสัตว์ตอแหลเหี้ยอะไรควายจ่อโอ้ยเหี้ยดูพี่คนนี้ดูควายเหี้ยต่อเหี้ยสัตว์เหี้ย
เนี่ยไม่ตัดนะ
รออะไรอ่ะ
อย่ามาเทียบได้ป่ะไอ้เหี้ยจะระบาดเหรอ
ไอ้เหี้ย
เป็นไรอ่ะ
ใต้ตีนใต้ตีนนะข่าวจะหาคนมาแก้กูไม่ใช่หรอไหนอะ
หลังบ้าน
ไหน
หลังบ้าน
กูถาม
จะด่าไม่ด่า
เออก็แค่คนพวกมึงเยอะกว่า
ผมขอถามนะเด็กคนไหนแก๊งพี่ไม่ตอแหลบ้างเนี่ย
ไม่มีน้องกูตอบแทนเลย
แม่ง
ไม่มี
ทุกคนเลยเฮียบอกบอกว่ารักกันรักกันควายไม่มีแต่คนตอแหลเฮียแต่ไม่
รอเหี้ยอะไร
กันเลยเฮีย
สังคมตอแหลไอ้เหี้ยมันยังขายกันเองอยู่เลยตัวตลก
พี่
เหี้ยมันยังขายกันเองให้กูฟังอยู่เลย มันยังขายกันเองให้กูฟังอยู่เลย
กันเองเลยเหรอ
เหี้ย กูจะบอกให้พวกมึงอะมีหนอนไอ้เหี้ยไม่รู้เหรอ
ไม่ด่าแล้ว
ออกมาออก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 ไปไปไปสภาไปไปสภาไปครับไปไปไป